สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจสวีเดนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะมาในหัวข้อเรื่องที่ว่านะคะ มีอยู่สามสิ่งนะคะที่ก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่กับ แฟนคนต่างชาติที่ประเทศของเขานะคะ มาฟังกันเลยนะคะเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ข้อแรกนะคะก็คือ ให้คุยกันเรื่องปัญหาของเรานะคะ ทุกเรื่องที่เรามีนะคะ ให้เปิดอกคุยกันนะคะว่า เรามีปัญหาอะไรนะคะ โดยที่ เราไม่ต้องกลัวนะคะว่า ฝรั่งอ่ะ เขาจะรับเราไม่ได้นะคะ ก็คือน้องอยากจะให้แบบว่าพี่ๆเพื่อนๆสาวๆนะคะ คือให้เปิดอกคุยกันเลยนะคะว่าเออเรามีปัญหาตรงนี้นะ คุณรับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหนีจากเรานะคะ ถ้าเขาจะหนีจากเราหรือรับเราไม่ได้นะคะ ให้เขาหนีจากเราในตอนที่เรายังอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เพื่อนๆค่ะก็คือถ้าเกิดเราตัดสินใจมาอยู่กับเขาตรงนี้แล้ว เราไม่เปิดอกคุยกันใช่ไหมคะว่าเรามีปัญหาอะไรยังไง ปัญหาที่เราต้องรับผิดชอบหรือเราต้องเคลียร์อะไรยังไงเงี้ยค่ะ เพราะถ้าเกิดสักวันหนึ่งที่คุณย้ายมาอยู่กับเขาที่ประเทศของเขาแล้ว ปัญหาตรงนี้จะยังเป็นปัญหาของคุณ ที่ไม่ที่ยังไม่ได้แก้ไขนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมาอยู่กับเขาแล้ว คือเขาจะไม่รับรู้ปัญหาของคุณแล้วนะคะว่าคุณมีปัญหาตรงนี้ทำไมคุณไม่บอกฉันตั้งแต่ตอนที่คุณอยู่เมืองไทย นั่นมันจะเป็นปัญหาเพิ่มนะคะ แทนที่เราจะมีปัญหาจากที่เมืองไทยอย่างเดียวเคลียร์ให้จบในตอนที่เราคุยกับเขา เขาจะสามารถช่วยเราได้ไหมหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แทนที่มันจะจบที่เมืองไทย มันไม่จบค่ะ มันกลับจะมาเป็นปัญหาตอนที่เราย้ายมาอยู่กับเขาที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ พอเราไม่ได้เคลียร์ปัญหาจาก ไอ้กับเขาที่ตอนที่เราอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ พอมาอยู่กับเขาที่ประเทศของเขาแล้ว พอหลังจากที่ปัญหามันบีบเราใช่ไหมคะ เราเริ่มมาคุยปัญหาของเรา กับเขา ในระหว่างที่มาอาศัยอยู่กับเขาแล้ว มันจะกลายเป็นปัญหา ปัญหาที่เกิดขึ้นมาใหม่ค่ะ โอเค ถ้าเกิดแฟนเรารับได้ในตอนนั้นก็ดีไปค่ะ แต่ถ้าเกิดแฟนเรารับไม่ได้ล่ะคะเพื่อนๆค่ะ กลายเป็นปัญหาดับเบิลเลยนะคะ อ่ะ ย้ายมาอยู่กับเขาแล้ว ถ้าเกิดแบบมาทะเลาะกันทุกวันกับเรื่องปัญหาที่เรา มีอยู่ที่ยังค้างคาที่ยังไม่ได้เคลียร์ มันก็เกิดเป็นประเด็นปัญหาใหม่ขึ้นมา ถ้าเรารับได้ก็ดีไป ถ้าเรารับไม่ได้มันก็เกิดเป็นการแตกแยกกันนะคะ ก็คือบางทีเขารับไม่ได้ เขาอาจจะส่งกลับ กลับไทย หรือว่าบางคนเขาอาจจะไม่ส่งกลับ ก็คือแล้วแต่คุณจะหาเงินกลับเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือปัญหาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้องก็อยากให้ เพื่อนๆนะคะก็คือ เปิดอกคุยกันเลยนะคะ เรื่องปัญหานะคะ รับไม่ได้เขาจะหนีก็ช่างเขา เราก็เปิดโอกาสให้กับตัวเราใหม่ ให้กับตัวเองเพื่อที่จะหาคนใหม่ คนที่เขารับปัญหาของเราได้ คนที่เขาพร้อมจะยื่นมือช่วยเหลือกับปัญหาที่เราเจอนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะ แล้วก็ข้อสองก็คือเรื่องเงินเงินทองทอง <laughs> ค่ะ เรื่องเงินเงินทองทองนี้สำคัญมากที่สุดเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะ คุยเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าฝอจะหนี ว่าฝรั่งหรือแฟนเราจะรับไม่ได้นะคะ ถ้าเราเปิดอกคุยกันได้ตั้งแต่เริ่มต้น การใช้ชีวิตด้วยกันที่ต่างประเทศกับเขานะคะ มันเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ อันนี้คือทำไมน้องถึงพูดได้ น้องเอากรณีเคสของน้องมาพูดนะคะ ก็คือน้องอยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ สาวๆ ทุกคนนะคะ ก็คือเปิดอกคุยกันเรื่องการเงิน เรื่องการเงินยังไงใช่ไหมคะ คุยกับเขาไปเลยว่า คุณสามารถ support ฉันได้ไหมในแต่ละเดือน ในระหว่างที่ฉันไปอยู่กับคุณ ฉันยังไม่มีงานทำ คุณสามารถ support ได้ไหมคะ คุณส่งกลับบ้านให้ฉันเดือนละเท่านี้ได้ไหม แต่ในการที่เราจะคุยเรื่องเงินกับเขาหรือขอขอเรื่องเงินกับเขานะคะ เราก็ต้อง ดูปริมาณและแบบดูปริมาณดูขีดจำกัดด้วยว่า ไม่ใช่จะขอจน เวอร์วังอลังการนะคะ เราก็ต้องดูผู้ชายของเราด้วยว่าเขามีกำลังแค่ไหน เขาสามารถ support เราได้แค่ไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าสามีมีเงินเดือนหมื่นนึง คุณจะไปขอให้เขาส่งเงินให้เมืองไทยเดือนละหมื่น อย่างนี้มันก็เป็นการ ขูดเลือดกับปูแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วทีนี้เราขอเขาขนาดนั้นเขาก็กดดันแล้วอะ ผู้หญิงฉันก็รัก เงินฉันก็จำเป็นต้องใช้ มันก็จะกลายเป็นว่าเขาจะหนีจากเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ เราก็ต้องดูด้วยว่าครอบครัวเรา จำเป็นต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วเราก็ต้องคุยกับทางบ้านด้วยนะคะว่า เนี่ยเราสามารถ support ทางบ้านได้แค่นี้ ผู้ชายให้ได้แค่นี้ ทางบ้านก็ต้องช่วยกันประหยัดด้วยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องคุยกับทางบ้านให้เคลียร์นะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ คุยกันเรื่อง support เงินทางบ้านนะคะ ในระหว่างที่เรามาอยู่กับเขา แน่นอนล่ะว่าเราไม่ได้ทำงานชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค บางคนผู้หญิงบางคนก็อาจจะโชคดีใช่ไหมคะ เพราะว่าดวงคนเรามันไม่เหมือนกัน บางคนโอกาส ก็ไม่เหมือนกันอีก บางคน มาอยู่ต่างประเทศกับแฟน แฟนเขามีเครดิตดี เขามีคนรู้จัก หรือมีผู้คนกว้างขวางที่รู้จัก หรือว่าเราเป็นคนอัธยาศัยดี เรามาเราเจอเพื่อน เราแบบเหมือนว่าดวงดวงเราอะมาแล้วเจอเพื่อน เพื่อนแนะนำงานหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วบวกกับเราเก่งภาษา เราสามารถแบบ เป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเอง กล้าที่จะลุย กล้าที่จะหางาน อันเนี้ยเราก็ โอเคแน่นอนเรามีงานแน่นอนนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะและอีกอย่างนะคะถ้าเกิดเราไม่คุยกับเขาเรื่องการเงินใช่ไหมคะ แล้วเรามาคุยกับเขาทีหลังเพราะว่ากลัวที่จะเสียเขาใช่ไหมคะกลัวเขาไม่ไม่ให้มาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศด้วยกลัวไม่ได้มาเหยียบเมืองนอกกลัวไม่ได้มาเห็นเมืองของเขาใช่ไหมคะ พอหลังจากที่มาอยู่ด้วยกันแล้วมาคุยกันเรื่องการเงิน มันจะเป็นการแบบเหมือนว่าคุณมัดมือชกเขานะคะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าแฟนของเรา เขามีรายได้เท่าไหร่ เขามีรายจ่ายเท่าไหร่ดังนั้นเราต้องคุยกับเขาก่อนก่อนที่เราจะย้ายมานะคะเพราะว่าเพื่อที่จะได้ให้ผู้ชายเขาเตรียมตัวและวางแผนในการเงิน การใช้เงินของเขาว่า เงินเดือนเขาแค่นี้รายรับเขาแค่นี้เขาจะสามารถ support เราได้ไหมโอเคถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่สามารถ support คุณได้แต่เขารักคุณเขาพร้อมที่จะเอาคุณมาอยู่ด้วยเขาอาจจะมีแนวความคิดหรือว่าทางออกที่ดีในการแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินกับเราได้ก็คือเราก็ต้องให้โอกาสเขาด้วยนะคะเพื่อนๆขาไม่ใช่ว่าเราจะจับ มัดมือชกเขาขอเขาอย่างเดียวโดยที่ไม่ให้โอกาสเขาในการวางแผนในการตั้ง ตั้งตัวรับกับปัญหาที่เรามีนะคะ นี่แหละค่ะ บางคนนะคะก็คือแบบ ก็คือมันมันไม่ใช่ว่าเขาละเลยหรือบางคนเขายังคิดไม่ได้ ว่าเขาต้องทำยังไงใช่ไหมคะก็คือเขาตัดสินใจมาอยู่กับแฟน ที่ต่างประเทศแล้วแล้วทีนี้มาคุยกันเรื่องการเงินแล้วมันจะมีปัญหานะคะเพื่อนๆค่ะบางที ไม่ใช่แค่ว่าฝรั่งขี้เหนียวหรือว่าเขาไม่ support เรานะคะบางทีเขา กำลังของเขาเขาไม่สามารถ support เราได้จริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เหมือนเราคนไทยนี่แหละค่ะบางคนก็เงินเดือนสูงบางคนก็เงินเดือนต่ำ และทีนี้ฝรั่งนะคะคือเขายิ่งเป็นคนที่ใช้เงินเป็น เขาจะพยายามไม่ให้เขามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะดังนั้น เราต้องเคลียร์เรื่องเงินกับเขาก่อนก่อนที่เราจะมานะคะเพราะว่าเขาต้องมานั่งคำนวณนะคะว่า เออเดือนนี้ ค่ากินเท่านี้ ค่ารถค่าน้ำมันเท่านี้ค่าห้องเช่านี้ค่าประกันค่านู่นจิปาถะนะคะเพื่อนๆค่ะเขาก็มีรายจ่ายเหมือนกันกับเราคนไทยเนี่ยแหละค่ะ เขาต้องคำนวณแล้วว่าอะถ้าแฟนเรา รายรับเขาแค่นี้แล้วเรามาคุยกับเขาตอนที่เรามาอยู่ที่เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าแบบทำให้เขากดดัน แล้วแบบบางทีมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาระหว่างเราสองคนที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะเพื่อนๆคะบางทีถ้าเรารับไม่ได้ เราเราก็จะได้กลับไทยฟรีนะคะก็คือแบบเหมือนมามาเสียเปล่าอะไรเงี้ยโอเคแน่นอนละความโชคดีก็คือหนึ่งได้มาเห็นประเทศของเขาใช่ไหมคะได้เห็นความเป็นอยู่แต่ถามว่าคนเราถ้าเกิดได้ตัดสินใจมีอยู่ด้วยกันขนาดนั้นแล้วมันก็เกิดความรักใช่ไหมคะมันก็เสียดายเวลาและเสียดายความรู้สึกตรงนั้นนะคะดังนั้นให้เคลียร์เรื่องเงินก่อนนะคะว่า ผู้ชายสามารถ support เราได้เดือนละเท่าไหร่นะคะเพื่อที่จะสามารถ support ทางบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคถ้าเกิดเขาเขา กำลังเงินเขาอาจจะไม่มีพอแต่ว่าเขาอาจจะมีช่องทางหรือว่าทางออกที่ดีว่าเออเขาสามารถหางานให้เราทำได้อันนั้นมันก็เป็นข้อตกลงกันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะถ้าเกิดเรา เราได้งานทำหรือมีงานทำนะคะเพื่อนๆค่ะ และอีกอย่างนะคะข้อสุดท้ายนะคะก็คือข้อที่สามเป็นสิ่งที่น้องทำอยู่ในทุกวันนี้นะคะเพื่อนๆ
และนะคะ
ค่ะก็คือให้ตัดหัวโขนคำว่าเมียฝรั่งออกไปนะคะเพื่อนๆและเราจะมีชีวิต และเราจะมีชีวิตที่ดีในต่างแดนและเราจะสามารถใช้ชีวิตได้แบบเรียบง่ายและไม่กดดันและและมีความสุขนะคะเพื่อนๆ ตัดหัวโขนคำว่าเมียฝรั่งยังไงใช่ไหมคะ หนึ่งเลย คือไม่เดินตามเงาของคนอื่นนะคะเพื่อนๆค่ะก็คือแบบว่า ไม่ให้เดินตามเงาคนอื่นในที่นี้คือไม่ให้วิ่งตามคนที่เขาแบบว่า ยังไงคะเขาเรียกว่า ไม่อิจฉาริษยาคนอื่น แบบเหมือนประมาณเราเห็นคนนี้มีชีวิตที่ดีกว่ามีเพื่อนคนนี้อะเขาใช้ของแบรนด์เขาแบบกินดีอยู่หรูอะไรเราพยายามอัพตัวเองให้เหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคำว่าอัพตัวเองในที่เนี้ยให้ดูกำลังตัวเองค่ะเพื่อนๆค่ะให้ดูกำลังตัวเองว่า เราสามารถกระโดดได้ไกลเท่าเขาไหมเราสามารถกระโดดได้สูงเท่าเขาไหม เนี่ยค่ะในความหมายของน้องนะคะคือให้อยู่ตามกำลังของตัวเอง และให้บอกทางบ้านด้วยว่า อย่าถือว่าเรา มีสามีฝรั่งแล้วเราจะมีเงิน support ให้เยอะ ก็คือให้ตัดตรงนี้ไปเลยให้คิดซะว่าเราก็ มาใช้ชีวิตคู่ผัวตัวเมียกันที่เมืองนอกช่วยกันทำมาหากิน ฝรั่งเขาก็คนเขาก็ทำงานเหมือนกัน เราก็พยายามอธิบายให้คนทางบ้านเข้าใจนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องกดดันนะคะ ก็คือทิ้งไปเลยค่ะคำว่าหัวโขนเมียฝรั่งนะคะ ค่ะ และอีกอย่างนะคะ ก็คืออยากอย่าอยากมีอยากได้จนเกินกำลังนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็คืออย่าพยายามสร้างหนี้ให้กับตัวเอง อย่าพยายามถีบตัวเองให้สูงด้วยการสร้างหนี้ อย่าพยายามสร้างภาพ ว่าฉันเป็นเมียฝรั่ง ฉันต้องมีอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ให้ดูกำลังของตัวเองและกำลังของคู่ชีวิตที่เรามาใช้ชีวิตอยู่กับเขานะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าเราลดละตรงนี้ได้ คุณจะมีชีวิตในต่างแดนที่มีความสุขมากเลยค่ะ อย่าพยายามคิดว่าเออฉันมีสามีฝรั่ง ฉันต้องไปสร้างบ้านหลังใหญ่หลังโต อยู่ที่เมืองไทยเพื่อที่ให้คนไทยเขาเยินยอสรรเสริญว่า เออ อุ้ย เนี่ยคนเนี้ย ได้ผัวรวย อุ้ยเบิงดูหล่ะมาเฮ็ดเฮียนหลังบักใหญ่ โดยที่เราใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ดิ้นจน ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแล้วอะไรแบบนี้ก็อย่าทำนะคะเพื่อนๆค่ะ มันจะทำให้เราไม่มีความสุขที่สุดในชีวิต ให้ก่อนที่เราจะดิ้นให้เราดูว่า บ้านช่องที่ซุกหัวนอนเราที่เราอยู่ในต่างแดน มันหลังใหญ่หลังโตแค่ไหน ให้ดูว่าทำไมฝรั่งเขาถึงมีความสุข ทำไมเขาถึงมีเงินทองใช้ไม่ลำบากเหมือนเราตอนที่อยู่เมืองไทย เขามีบ้านอยู่หลังแค่เนี้ย กี่ตาราง กี่ตารางเมตร เขายังมีความสุข เขายังมีเงินหลักล้าน แต่ทำไมเราต้องขวนขวาย เอาเงินตรงนี้เพื่อที่จะไปสร้างบ้านหลังใหญ่หลังโตให้คนสรรเสริญเยินยอ เพราะเพียงคำว่าสรรเสริญเยินยอ เพียงคำเดียวทำให้เราต้องดิ้นรนเหนื่อยขนาดนี้ ให้เราโฟกัสที่ความสุขนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคน้องเข้าใจว่าคนเราความสุขไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ บางคนอาจจะคิดว่า ฉันต้องมีบ้านหลังใหญ่หลังโตชีวิตฉันถึงมีความสุข ให้เราดูให้เราให้เราโฟกัสที่คนที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ค่ะ ว่าเขาใช้ชีวิตอยู่แบบไหน ทำไมเขาถึงมีเงิน ทำไมเขาถึงมีความสุข ทำไมเขาถึงไม่เดือดร้อนเรื่องการเงิน ดังนั้นน้องก็อยากให้ทิ้งหัวโขนตรงนี้นะคะ ให้ทิ้งคำว่าทำอะไรเอาหน้านะคะ บางคน สร้างภาพด้วยการอยาก อยากให้คนทางเมืองไทยเยินยอสรรเสริญ อยากให้พ่อแม่มีหน้ามีตา อ่ะ สร้างหนี้สร้างสิน สร้างหนี้สร้างสินในแบบไหนใช่ไหมคะ บางคนผู้หญิงไทยบางคนนะคะ ใช้วิธีด้วยการหลอก หลอกเอาเครดิต หรือว่ากำลังที่แบบว่าคนอื่นเขามองว่าเมียฝรั่งต้องมีเงิน มีเงินเยอะไปหลอกคนที่เมืองไทยลงทุน เล่นชงเล่นแชร์ เล่นหุ้นเล่นอะไรในรูปแบบของการฉ้อโกงก็มีนะคะ แบบลงทุนเงินตรงนั้นตรงนี้ ดังนั้นน้องก็ขอเตือนภัยอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่เมืองไทยนะคะ อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด อย่ามองว่าผู้หญิงคนนี้ใช้ของแบรนด์แล้วเขาต้องมีเงินฉันต้องไปลงทุนกับเขา นั่นมันคือการสร้างภาพทางนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้คิดไว้เลยว่า ทุกคนที่เขาเล่นแบบนี้คือคนที่เขาเดือดร้อนเงิน ดังนั้นถ้าคุณมีโอกาสได้มาใช้ชีวิตในต่างแดน พยายามใช้ชีวิตในแบบที่เรียบง่าย อย่าสร้างภาพนะคะ อย่าไปหลอกต้ม ตุนเอาเงินใครให้ใช้ชีวิตในแบบที่เราสามารถใช้ได้ มีงานอะไรทำ ทำ ถ้าเราสามารถทำได้นะคะ ให้โอกาสตัวเองลองทำงาน ถ้าเราลองทำแล้วเราไม่ชอบ เราก็ไม่ต้องทำนะคะ เพื่อนๆค่ะ อย่างกรณีของน้องเนี่ย น้องจะเคลียร์กับทางบ้านให้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าอย่า อย่า อย่า อย่านะคะ แต่และน้องก็โชคดีนะคะ ที่ครอบครัวน้องเข้าใจนะคะ และอีกอย่างสามีน้องเขาก็เข้าใจ เพราะว่าเราคุยกันตั้งแต่ต้นก่อนที่น้องจะ ก้าวเท้ามาเหยียบที่ประเทศสวีเดนมาใช้ชีวิตกับเขาที่นี่นะคะ ดังนั้น น้องก็อยากให้เพื่อนๆสาวๆนะคะ ให้วางแผนป้องกันตัวเองด้วยเรื่องการเงินนะคะ พยายามเซฟตัวเอง ให้ประหยัด ให้รู้จักอดออม อย่าพยายามเอาหน้าใหญ่เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และชีวิตเราก็จะมีความสุขนะคะ เพื่อนๆค่ะ ทิ้งหัวโขนตรงนี้ไปเลยค่ะ ให้คิดว่าเราเป็นแค่ผู้หญิงไทยธรรมดา มาใช้ชีวิตในต่างแดน มาขุดทองเมืองนอก มาหางานทำ มาเริ่มต้นใหม่ในต่างแดน คิดแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ฝากขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ Good night ค่ะ